ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปนี้นะครับ แอปได้รับเงินนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งภาษาอังกฤษมันก็ mega coin นะครับ นี่ครับหน้าตาของแอปมัน ครับ ซึ่งแอปนี้ก็มีหลักการง่ายๆนะครับ แค่เราติดตั้งแอปตามที่เขากำหนดมาให้นะครับ เราก็จะได้รับเงิน ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญนะครับ แอปนี้เขานับเป็นเหรียญเลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ สิบเก้าจุดห้า ยู เอส ดี นะครับ ครับก็นับเป็นเหรียญเราก็โหลดทั้งหมดเลยครับ โหลดมาแล้วเหรียญเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันที่หน้าติดตั้งแอป ต่อไปมาดูตรงที่คำว่าหน้าที่นะครับ หน้าที่มันก็จะมีโผล่มาทุกวันนะครับ ก็จะมีโผล่มา ก็โหลดมาก็จะได้ที่ ศูนย์จุดห้า เหรียญนะครับ โหลดสองแอปก็เป็นหนึ่งเหรียญ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแอปนี้ เมื่อเราโหลดเสร็จปุ๊บเราก็มาดูที่ตรงหน้ารับเงินนี้นะครับ ว่าเขามีกติกายังไง มันก็จะมีเปลี่ยนเป็นบัตรโทรศัพท์นะครับ หรือจะชำระเงินผ่าน Western Union นะครับ หรือชำระผ่านธนาคาร ชำระผ่านทาง PayPal ก็ได้ครับ ซึ่งแอปนี้นะครับเขามีกำหนดว่าเราต้องมีเงินอยู่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ถึงจะสามารถทำการส่งคำขอร้องถอนเงินมาได้นะครับ ซึ่งคือเราต้องโหลดแอปให้ได้ตามที่เขากำหนดแล้วครับ ให้มันครบร้อยเหรียญ เราถึงจะสามารถกดถอนเงินมาได้ร้อยเหรียญก็ สามพัน กว่าบาทนี่นะครับ ซึ่งเราทำครบกำหนดแล้วก็สามารถกดรับเงินได้เลยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม ฝากติดตามช่อง Tam Money ด้วยนะครับ